สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับช่อง suphakinchannel เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูโปรแกรมวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกานะครับ AUPROVOLLEYBALL นะครับ เชียร์ทีมเจเจนุสราต้อมคำนะครับ สัปดาห์ที่สี่นะครับ อยู่ทีมสีฟ้านะครับ ทีมชิล่าครับจะพบกับทีมดูทีมสีเหลือง วันที่ เก้า เมษายนหรือว่าวันนี้นะครับ เวลา เก้าโมงตรงนะครับ ก็ถ่ายทอดสดทาง Facebook นะครับ เพจของวอลเลย์บอลเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวอัปเดตสั้นๆนะครับ มาให้เชียร์ร่วมลุ้นร่วมเชียร์เจเจกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ